สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ ความเข้มข้นของเรื่องราวในเดือนนี้จะอยู่ที่ครึ่งเดือนหลังนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่การขยับย้ายภพเรือนของดาวกันก่อนเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมังกรวันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุม ดาวพระเกตย้ายเข้าราศีตุลค่ะ ผ่านช่วงเทศกาลแห่งความสุขกันไปแล้วนะคะ เรากลับมาสู่สภาวะของการทำหน้าที่รับผิดชอบกันต่อค่ะ เริ่มต้นกันด้วยดาวอาทิตย์ ในตำแหน่งนี้นะคะ นอกจากจะเข้ามาเป็นตัวช่วยลดความเป็นคู่ศัตรูของดาวเสาร์ แล้วก็ดาวศุกร์แล้ว อาทิตย์ยังเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ค่ะ แล้วก็เป็นคู่สมพลที่ส่งเสริมกันดีกับดาวศุกร์ ทำให้เกิดความสมดุลในภพสุภานี้ขึ้นมาทันทีนะคะ มองว่าช่วงก่อนหน้านี้ คุณทำอะไรก็อาจจะเป็นที่ถูกจับตาจากผู้ใหญ่ อาจจะไม่ค่อยมีอิสระทางความคิดมากเท่าไหร่นัก ต้องปรับตัวหรือว่าวางตัวให้อยู่ได้กับสถานการณ์ต่างๆ แต่พอมาถึงช่วงนี้นะคะ หลายๆสิ่งอย่างก็จะเริ่มผ่อนคลายลง แถมยังมีความหมายไปถึงความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่นกันดีในครอบครัว ทั้งท่านที่ยังโสด แล้วก็ท่านที่มีคู่ครอง มีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วนะคะ คนในครอบครัวจะสนับสนุนสิ่งที่คุณคิด หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ หรือถึงแม้จะเป็นความติดขัดใดๆ หรือปัญหาใดๆก็ตามในครอบครัว เนื่องด้วยดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนในภพอริ แต่คุณก็จะร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ สอดคล้องกับดาวอังคารนะคะ เจ้าเรือนคู่ครองของคุณได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชค แล้วก็เริ่มจะเดินหน้าเป็นปกติแล้วครึ่งเดือนหลังนี้ มองว่าตอนนี้คุณมีครอบครัวเป็นที่พึ่งที่ดีค่ะ อย่างน้อยก็เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ รวมถึงการมีญาติพี่น้องไปมาหาสู่ และยิ่งท่านใดนะคะที่ใช้บ้าน เป็นออฟฟิศสำนักงาน ร้านขายของก็ยิ่งถูกโฉลกค่ะ บ้านจะช่วยคุณในการหาทรัพย์หารายได้ และท่านที่มีที่ทางมีคอนโดมีบ้านปล่อยให้เช่า หรือมีอาชีพที่เกี่ยวกับการขายบ้านขายที่ดินนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ได้รับโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ บางท่านทำงานที่เกี่ยวกับรถยนต์ยานพาหนะก็ได้เช่นกันค่ะ ยอดขายช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นมีทิศทางที่ดีขึ้น การได้รับการแบ่งเบาภาระต่างๆจากคนในครอบครัว อาจจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ แต่ก็จะทำให้คุณมีกำลังจิตกำลังใจ ที่จะไปขับเคลื่อนการทำงานของคุณต่อได้ค่ะ และความเป็นดาวคู่ธาตุไฟในภพสุภะนี้นะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาช่องทางรายได้เพิ่มอาชีพเสริม ช่วงนี้คุณจะได้รับการหยิบยื่นโอกาส หรือมองเห็นโอกาสบางอย่างได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ มีความตั้งใจหรือว่าวางแผนอะไรไว้ รีบทำออกมาให้เป็นรูปธรรมนะคะ บางท่านรื้อฟื้นความสามารถเก่าๆ หรือไม่บริษัทเก่าก็เรียกตัวคุณกลับไปทำงานก็ได้ค่ะ พอมาถึงเรื่องของการงานนี้นะคะ ต้องบอกคุณก่อนเลยว่าช่วงเวลานี้คุณจะมีความโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะถ้าก่อนหน้านี้ ท่านใดที่มีแผนซุ่มทำอะไรแบบลับๆไม่บอกใคร การทำงานที่อยู่เบื้องหลัง ชนิดค้นคว้าวิจัย การค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆ งานออนไลน์ บางท่านตัดสินใจไปทำงานแดนไกลนะคะ หรืองานที่ต้องติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นงานโรงแรม งานสายการบิน หรือว่างานที่ให้บริการนักท่องเที่ยวทุกรูปแบบค่ะ นี่น่าจะเป็นช่วงเวลานะคะที่คุณกำลังเก็บเกี่ยวรายได้สำหรับท่านที่ทำงานลักษณะที่ว่าอยู่นี้ค่ะ โดดเด่นมาก อีกทั้งนะคะคุณยังมีโชคลาภจากการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะไปติดต่อทำธุระอะไรที่ไหน คุณจะได้สังคมคนรู้จักเพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้คุณได้ต่อยอดโอกาสต่างๆได้ด้วยเช่นกัน ส่วนท่านที่ทำงานอาชีพอื่นๆนะคะ ก็มีความมั่นคงไม่แพ้กันค่ะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงหลังวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพการงาน ได้มาตรฐานเป็นทั้งปริวัติเกษตรแล้วก็อุจจาวิราช ไม่ว่าอาชีพอะไรค่ะ คุณก็จะโดดเด่นกัน บางท่านค้นพบความถนัดความชำนาญอื่นๆเพิ่มเติม หรือไม่ก็มีความสนใจในศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์ได้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรระมัดระวังนะคะ คือไม่ควรไว้ใจใครมากจนเกินไป เพราะว่ายังมีเกณฑ์ของการมีศัตรูลับ หรือผู้ที่ไม่หวังดีค่ะ เด่นมากบางทีก็เป็นภัยนะคะ ช่วงเวลานี้คุณก็จะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ หรือไม่ก็มีการไปมาหาสู่กับคุณเป็นระยะระยะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนฝูง หรือไม่ก็ญาติพี่น้อง บางท่านกำลังวางแผนทำอะไรร่วมกัน หรือไม่ก็มีปัญหาใดสักอย่างที่คุณต้องเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ถ้าไม่เป็นไปตามนี้นะคะ ก็ให้สันนิษฐานไว้ว่าดาวราหูค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณค่ะ อาจจะเป็นไปได้สำหรับบางท่าน จะเป็นตัวฉุดรั้ง มีความเจริญก้าวหน้าแต่ก็เหมือนไปได้ไม่สุดค่ะ แถมยังให้ผลไปในทางที่เหน็ดเหนื่อยใจได้อีกต่างหาก การงานนะคะ อาจจะเกิดปัญหาหรือว่ามีเรื่องขัดผลประโยชน์ในสังคมการทำงาน หรือว่าถ้าเป็นอาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัว ระวังความมีปัญหาหรือขัดแย้งกับคู่หุ้นส่วนกับลูกค้าค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะ การที่ต้องอดทนรอบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหรือว่าการโยกย้ายถิ่นฐาน แต่ก็ต้องมีแต่อีกเช่นกันค่ะ ถ้าเอาเรื่องทักษาจรของดาวเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกๆวันเกิดนะคะ ทักษาจรจะเปลี่ยน ถ้าบังเอิญราหูจรของคุณเป็นกาลกินีในภพวินาศนี้ จะกลับให้ผลดีค่ะ คือการเอาชนะอุปสรรค ศัตรูทำอะไรไม่ได้ แถมยังมีแรงส่งที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ ฉะนั้นเมื่อถึงวันเกิดของแต่ละท่าน ทักษะจรจะเปลี่ยนค่ะ คุณมีโอกาสได้รับทั้งอานิสงส์ที่ดีแล้วก็ร้ายจากดาวด้วยเช่นกัน ดาวการเงินของคุณนะคะ สถิตภพมรณะ ช่วงนี้ทำมาหาได้แต่ว่าอาจจะเก็บทรัพย์ไว้ไม่ค่อยอยู่ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการสูญเปล่าเสมอไปนะคะ อาจจะจ่ายไปกับการลงทุนบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็ซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน หรืออาจจะเป็นการซื้อรถซื้อบ้านเลยก็ได้ค่ะ ดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณเข้าไปอยู่เป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะ ท่านที่วางแผนซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้คุณมีโอกาสได้ซื้อค่ะ หรือไม่ก็ได้เงินจากการขายทรัพย์สินมรดก เสียบางอย่างแต่ก็ได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายทั่วไปในการดูแลตัวคุณเอง แล้วก็คนในครอบครัว ถ้าจะมีอะไรมากเป็นพิเศษก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารแล้วก็ลูกน้องค่ะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวประจำตัวของคุณเดินเร็วค่ะ แล้วก็หลังวันที่ ยี่สิบห้า นี้ได้ตำแหน่งเป็นทั้งอุดมเกณฑ์แล้วก็อุจจาวิราช คุณจะคิดไวทำไวค่ะ มีโอกาสได้เดินทางไกล ไปทำงานหรือว่าศึกษาต่อในสาขาวิชาที่คุณสนใจก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรต้องระมัดระวังในตำแหน่งนี้นะคะ เนื่องจากเป็นภพเรือนของราหู ทำตัวเด่นก็จะเป็นภัยค่ะ รวมถึงคุณยังมีคนที่ไม่หวังดีแบบที่ไม่เปิดเผย ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญสำคัญที่ต้องตัดสินใจนะคะ อย่าตัดสินใจแต่เพียงลำพังค่ะ คุณควรหาที่ปรึกษาที่คุณไว้วางใจ เพราะว่ายังมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้นะคะ สรุปภาพรวมของเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณจะเด่นมากค่ะในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบห้า งานจะเข้ามาเยอะค่ะ โดยเฉพาะท่านใดนะคะที่ทำอาชีพข้างต้นที่ยกตัวอย่างเนี่ยจะเด่นมากค่ะ หรือถ้าเป็นอาชีพอิสระก็จะมีแต่คนอยากจ้างงานคุณ ผลงานของคุณนะคะจะเป็นที่รู้จักในสังคมแวดวงการทำงาน และสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือโอกาสที่คุณจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง ด้วยอานิสงส์ของดาวพระพฤหัสในตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ว่าดาวดวงอื่นจะให้ผลร้ายยังไง คุณก็จะรอดค่ะ มีความแคล้วคลาด เจอเรื่องหนักเรื่องร้ายแค่ไหนนะคะ คุณก็จะรอดปลอดภัยในวินาทีสุดท้ายเสมอ หรือไม่ก็ทำให้คุณผ่านช่วงเวลานั้นๆไปได้ รวมไปถึงคุณจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจจากแดนไกลค่ะ ถ้าทักษะจรเป็นสีนี่นะคะ โอกาสในการได้ลาภก้อนใหญ่ก็จะมี ช่วงนาทีทองของพวกคุณนะคะ ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็ระดับวาสนาของแต่ละท่านแล้วค่ะ ว่าจะตักตวงคุณความดีจากดาวได้มากน้อยแค่ไหน มีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่า อ่านหนังสือออกนั้นสำคัญ อ่านเหตุการณ์ออกนั้นสำคัญกว่า อ่านคนอื่นออกสำคัญยิ่ง อ่านตนเองออกสำคัญที่สุดค่ะ เพราะไม่มีประโยชน์นะคะ ที่เราจะรู้จักสิ่งต่างๆรอบตัวเราไปซะหมด ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวตนของเราให้ดีซะก่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากติดตามคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ